ทีนี้การเจิมรถนะหลวงพ่อ การเจิมรถนี่หลวงพ่อใช้วิธีการเจิมด้วยนะอะไรยันอะไรครับ
ก็นะโมพุทธายะมั่งละแต่ใช้สูตรโบราณใช้แป้งจุดเอาแต่ไม่ได้เขียนหรอกใช้แป้งจุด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 สูตรโบราณ
อ๋อจุดเอา ครับ
นะโมพุทธายะกับพระเจ้าห้าพระองค์แล้ว
อือหือ
แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ส่วนมากจะไม่เหมือนกัน
ครับ เป็น
ครับ
ถามเรื่องความเชื่อของคนไทยครับหลวงพ่อเวลาออกรถใหม่ก็ต้องเอามาให้พระเจิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อันนี้มันเป็นความเชื่อแบบยังไงครับหลวงพ่อพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ก็คือเป็นความเชื่อของเขาคนโบราณส่วนมากเขาก็จะไปรับพ่อรับแม่ให้ออกรถใหม่ใช่ไหมไปรับพ่อรับแม่ให้มานั่งก่อน
ครับ อ่าครับ
แล้วถึงจะมาหาพระให้เจิมเพื่อเป็นสิริมงคลที่ปู่ย่าตายายก็ปลูกฝังมาเอ้ยออกรถแล้วไปให้หลวงพ่อที่วัดก็เจิมให้นะ เป็นลักษณะนั้น
ก็คือสิริมงคลนั่นแหละเนาะหลวงพ่อเนาะ
เป็นสิริมงคลเอาพ่อเอาแม่นั่งรถมาด้วย
อื
นี่
ม
อันดับแรก